นี่คือกระต๊อบกลางป่านะครับ ซึ่งเป็นกระต๊อบที่น้องแทน พรานใหญ่ น้องดิดเนี่ยได้มาสร้างเอาไว้นะครับผม กระต๊อบหลังนี้มีอายุนานนะครับ นานมาก 2 ปีได้นะครับผม สภาพของมันนะครับ ดูแล้วไม่น่าขึ้นไปพักนะครับ แล้วก็ดูแล้วชวนขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะครับผม ใครที่ไปเจอกระต๊อบร้างแบบนี้ในป่า อย่าไปนอนใกล้ๆเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปของกระต๊อบ อย่าไปนอนใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในป่านะครับ เป็นที่ที่คนเอามาทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า เราไม่รู้นะครับ กระต๊อบในป่าเนี่ย บางทีเป็นกระต๊อบของคนหาของป่า บางทีของนายพราน บางทีก็อาจจะเป็นนะครับ คนที่เข้ามาเรียนวิชาอาคมที่เขาต้องการที่ที่มันห่างไกลผู้คนนะครับผม เขาก็จะสร้างกระต๊อบไว้แบบนี้ มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับผม แต่ถ้าเป็นกระต๊อบที่เรารู้ที่มาที่ไป รู้ว่าเป็นของใครนะครับ ถ้ามันยังอยู่ในสภาพดี เราขึ้นไปนอนข้างบนได้นะครับ หรือถ้ามันอยู่ในสภาพที่ไม่ดีแล้วแบบนี้ เราก็มานอนใกล้ๆได้นะครับผม ซึ่งคืนนี้นะครับ ผมกับน้องเชนก็จะมานอนข้างๆกระต๊อบหลังนี้นะครับ กระต๊อบหลังนี้สภาพมันเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม ดูแล้วไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับ